ดูนี่ หน้าแล้ง หน้าหนาว ไม่มีฝนตก แต่น้ำท่วมเลย โห น้ำมาจากไหนดูดิ ไปดูนะ นี่ ที่ข้างๆเราเป็นโรงปูน ที่ตรงนี้เห็นไหม ตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นคลองน้ำผ่านของโรงปูนนะ แล้วก็ น้ำมันจะผ่านได้ยังไง ดูซะก่อน ดู เดี๋ยวนะ หาทางข้ามไปดูกัน อึ๊บ ดู แล้วเขาเทตรงเนี้ย แล้วน้ำมาจากตรงนู้นน่ะ น้ำจะผ่านได้ยังไงอ่ะ